ก็มานั่งลงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหาหินทุบ เมล็ดพันธุ์ต้นไม้นะครับนี่ครับเมล็ด ที่ว่าจะ เอามาทุบนะครับหยิบหินก้อนนี้ขึ้นมา แต่ รู้สึกผิดปกติเพราะว่าน้ำหนักมันหนักเหมือนกับเหล็กตันนะครับไม่เหมือนหินทั่วๆไปแถวนี้ พอสังเกตหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆก็เห็นว่า สีลวดลายมันนั้น ดูแปลก ตามากนะครับมีลวดลาย ที่ไม่เห็นทั่วไปนะครับ มีความสวยงาม ของเส้นลาย ผิว ร่องอ่าร่องของเขานะครับ ครับลักษณะสีก็ ออกเป็นโทน ออกเหลืองส้มอ่อนๆนะครับ นี่ดูลักษณะ ผิวเนื้อลายของ หินก้อนนี้นะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมัน มีน้ำหนัก ที่หนัก มากกว่าหิน ในบริเวณแถวนี้นะครับแถวนี้ก็ส่วนมากก็มีแต่หินทรายนะครับแต่ว่าอันนี้มัน มาวางอยู่ตรงนี้ นะครับพื้นที่ก็จะเป็นป่า ผลัดใบนะครับ ก็ดู สวยแปลกตาดีแล้วก็ที่น้ำหนักก็ มีน้ำหนัก รู้สึกว่าจับแล้วมันไม่เหมือนหินทั่วๆไปนะครับ